ภูมิซิมอืมตักได้ไหม
ไหนเคยดูหน่อย
ตื่นเต้นตามครั้งแรกเค็มไปหน่อย ไปคนต่อไปเลยค่ะ จะรอดไหมเนี่ย
เฮ้ยนาน่าอย่าลืมนาน่าลืม
แม่ตาลแม่แป๊วชิม
โอ้โห
ไม่ชิม
น้ำตาลลูกชิ้น
ไม่เค็มเกลียดอีโกะ
โกะไม่มี เร็ว มาชิมเนี่ย
กระทืบอีโกะ
ไป
ใครตำ
หนูตาม
นี่นา
โอ้อร่อยมากเลยค่ะ
หนูตาม หนูตาม หนูตามด้วยหนูตาม
เออเก่ง
ท้องเสียเปล่า
กันตาก็ตาม
จะท้องเสียหรือเปล่า การการชิมดิการ
ไม่
เค็มจ้า
เหมือนภูมิเป๊ะไม่ไม่ให้เค็มได้ไงล่ะแม่ตาลสักขนาดนั้น
ทำไม มันใส่ปลาร้าเยอะ
ใช่
เค็มจ้าเค็ม
ขอกินหน่อยได้ไหม
อ่ะอ่ะชิม
เดี๋ยวหนูลองชิมมา
เค็มจ้า
ชอบเค็มเค็ม
อือหื
แซ่
อ
บแซ่บ
เค็มจริง
โคตรเค็มอะ